คันขวามือผมนะครับตัวเตี้ย S นะครับแต่งหล่อเต็มลำเลยส่วนคันซ้ายมือครับกระบะหน้ามิวไม่มีนี่วิ่งไม่ได้เลยเนี่ยของกมลเนี่ยนะครับในของลำนี้ผมพูดแล้วแปลกๆไงมันวะ สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาแนะนำการตกแต่งพิเศษกับทางของสำนักกมลการยางนะครับคันขวามือผมนะครับตัวเตี้ย S นะครับแต่งหล่อเต็มลำเลยส่วนคันซ้ายมือครับกระบะหน้ามิวเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง ครับมาเริ่มจากสี่ประตูตัวเตี้ยเกรด S กันก่อนเลยนะครับตัวนี้ธรรมดาพื้นๆเนี่ยถ้าไม่ตกแต่งอะไรเลยเราก็จะเห็นเป็นธรรมดาของรถสี่ประตูคันหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเรามาตกแต่งเขาเนี่ยในสไตล์ของสำนักกมลนะครับก็จะออกมาเป็นธีมประมาณนี้เลยจะดูดุดุโหดโหดนิดๆนะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับเริ่มต้นดีกว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่มองเห็นชัดๆเลยคือฝากระโปรงแน่นอนครับฝากระโปรงเราเปลี่ยนเป็นของมอนซ่านะครับเป็นผ้าลายผ้า เอฟ วัน นะครับตัวนี้เป็นลายเขาเรียกว่าลายพื้นฐานแล้วกันลายลายมาตรฐานเขาอะนะครับสองครับตัวกระจังหน้านะครับตัวกระจังหน้านี้ก็มีการแปะโลโก้ไปเราไม่ได้เปลี่ยนนะเราไม่ทำเราไม่ยกยกชิ้นขนาดนั้นนะครับเราเพียงแต่เอาชิ้นตกแต่งของสำนักกมลมาใส่ด้วยนะครับนี่จะมีโลโก้เล็กๆอยู่นี้เลยนะครับสำนักกมลนะครับด้านหน้าเพราะฉะนั้นตอนด้านหน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้เอาถัดมาถัดมามาดูครับ มีการตกแต่งทรงนะครับแต่ตกแต่งทรงเพิ่มเติมก็คือเอ่อโหลดครับหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะครับหน้าสองหลังสี่คือแล้วล้อแม็กเนี่ยเป็นของสำนักกมลเลยเป็นรุ่น เค เอ็ม หก อาร์ นะครับตัวนี้ spacer ไม่ต้องใส่เลยครับคือตรงรุ่นเลยหกรูนะครับตัวนี้ยางครับยางมากับคัตสึโนะ นะครับ ไซส์ยางครับสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับนี่คือมาตรฐานแบบนี้เลยใช้งานได้จริงต้องบอกอย่างนี้นะครับจะออกแนวยื่นๆนิดๆหรูๆหล่อๆเลยนะครับในส่วนข้างหน้าข้างหลังครับข้างหลังจะกว้างกว่านะครับแปลว่าข้างหลังจะมากับไซส์ยางสอง เจ็ด ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับข้างหลังจะกว้างกว่านั่นเองนะครับขับรถทรงแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ จะติดฟิล์มมืดฟิล์มดำก็ไม่ได้ใช่ไหมครับต้องโชว์หน้าหน่อยนะครับมากับฟิล์มไฮคูครับสี่สิบครับแต่เป็นสีเขียวนะครับกำลังนิยมครับสวยงามครับเข้ากับรูปรถมากเลยยังไม่พอนะครับคันนี้นอกเหนือจากการโหลดใส่กล่องแล้วนะครับเราดัดแหนบเขาด้วยนะครับแต่ว่าดัดแหนบในที่นี้เนี่ยเรา test แล้วก็ทดสอบแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใช้งานได้จริงแล้วกัน ครับมาดูด้านหลังครับเสียงหล่อๆอย่างนี้ครับท่อครับท่อก็ของ เค เอ็ม เหมือนกันนะครับก็เรียกว่ามีให้บางๆอ่ะ roll bar หลังครับ roll bar หลังนะครับก็เป็นของ เค เอ็ม เหมือนกันนะครับสำนัก เค เอ็ม เหมือนกันกมลเหมือนกันนะครับกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นของสำนักกมลเหมือนกันนะครับอันนี้ด้านหลังจะออกแบบคลีนๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะ ที่ขาดไม่ได้เลยนู่นสีเขียวๆหลังกระจกไม่มีนี่วิ่งไม่ได้เลยเนี่ยของกมลเนี่ยนะครับอ้าว เค เอ็ม Racing ครับ by กมลการยางสำนักเขาเลยครับโลโก้นี้แท้ๆเลยครับ มาดูลำนี้กันครับแหมดูนี้ศัพท์ภาษาของรถเวลารถแต่งเขาเรียกกันเป็นลำผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยมันเป็นเครื่องบินกันไปแล้วนะครับอ่ะมาดูลำนี้ตามภาษาเขาเลยอ่ะ ในของลำนี้ผมพูดแล้วแปลกๆไงคุณเอาคันดีกว่า ในคันนี้นะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัวสี่ประตู Highlander เอาเดิมๆก่อนนะสี่ประตู Highlander เกรด แอล ดี เอ นะครับเกรดนี้เนี่ยคนจะนิยมใช้เพราะว่าออปชั่นไม่มากเท่าไหร่แต่มีจอมีกล้องถอยหลังให้พื้นฐานนะครับเป็นปกติเพราะนั้นคันนี้ทำอะไรบ้างเริ่มจากฝากระโปรงครับฝากระโปรงแน่นอนครับต้องเป็นฝากระโปรง เอฟ วัน นะครับแต่ว่าฝากระโปรงอันนี้เป็นของตัว MU-X นะครับแน่นอนครับไม่ยกมาก็เลยต้องแปลสภาพของตัวฝากระโปรงด้วยยกฝากระโปรง มอนซ่านะฝากระโปรงคาร์บอนนะครับตัวนี้แน่นอนผ้า เอฟ วัน เหมือนกันนะครับเป็นลาย เอฟ วัน ลายมาตรฐานฮิตอยู่แล้วนะครับครับจริงๆแล้วข้อดีของการเปลี่ยนฝากระโปรงเนี่ยไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะครับมันก็จะมีข้ออื่นแฝงเข้ามาด้วยก็คือได้อันหนึ่งก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักของตัวรถนั่นเองฝากระโปรงบานปกติเนี่ยนะครับที่เดิมๆเนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลเลยนะครับแปลว่าถ้าเกิดเรายกบานนั้นออกเนี่ยมันก็น้ำหนักในการ กดลงที่หน้ารถเนี่ยก็จะน้อยลงไป ช่วยในเรื่องของการควบคุมสมรรถนะรถได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองหรือว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมนั่นเองครับ ครับมาดูด้านการจัดทรงของคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้ค่อนข้างจะจัดทรงอยู่เยอะพอสมควรนะครับแปลว่าปกติเนี่ยมันเป็นรถในเกรดของตัวยกสูงนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยแหนบจะอยู่บนเพลานะครับคันนี้ครับเรากลับแหนบครับกลับแหนบคือเอาเอาแหนบเนี่ยย้ายไปไว้ใต้เพลาครับก็ทำให้ความสูงของรถเนี่ยต่ำลงนั่นเองและมีการจัดทรงโหลดลงไปช่วยเขาอีกครับเหมือนเดิมครับหน้าสองหลังสี่ครับโหลดหน้าลงไปสองนิ้วหลังลงไปอีกสี่นิ้วนะครับก็จะอยู่ประมาณสักเนี่ยมือสอดได้กำลังสวยนะครับคือวิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยบันไดบันไดไม่ถอดนะครับบันไดอยู่ปกตินะครับก็จะมาด้วยแม็ก หล่อหน่อยครับหล่อหน่อยตัวนี้เป็นแม็กเลนโซ่นะครับ ดี วัน เอฟ ซี กำลังแพร่หลายเลยนะครับเรียกได้ว่าเข้าไปอยู่กับรถคันไหนก็หล่อหมดอะ <laughs> นะครับทรงนี้ตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วให้เรื่องความเบามากกว่านะครับแต่ ที่เราเลือกใส่เนี่ยคือหน้ากับหลัง ออปชันจะไม่เท่ากันนะครับความหมายคือออฟเซ็ตของตัวข้างหน้าข้างหลังข้างหลังจะลึกกว่านะครับอ่าอย่างนั้นเองรัดด้วยยางขนาด สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นั่นเองคือเราเอาใช้งานกันได้จริงๆนะครับให้ดูแบบเอาหรูๆหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าดูแบบเฮ้ย โหลดใช้งานไม่ได้เลย อย่างนั้นไม่เอาครับ อย่างนี้แน่นอนกว่าเยอะครับ ครับเป็นไงครับสำหรับการตกแต่งพิเศษแนวๆที่แบบของสำนักกมลการยางนะครับ หรือคนที่ชอบไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่ต้องเหมือนคนอื่น อยากจะแนวหรูๆนะครับขับแบบแนวเท่ๆให้คนเหลียวมองหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับ UNT Racing ของเรานะครับ คนที่สนใจในชุดตกแต่งพิเศษทั้งหมด inbox เข้ามาครับ มาสอบถามกัน อึ้งมันต่างทั้งสิบเจ็ดสาขาจัดให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่อุปกรณ์หรือว่าต่างๆครับนะพวกเรามีให้หมดครับครับและช่องทางการติดต่อครับของเราตรงนี้อ่านะครับมีหลายช่องทางนะครับลองติดต่อเข้ามานะครับฝากด้วยนะครับอีซูซุอึ้งมันไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ ให้ขับเดิมๆอ่ะยอมเดินดีกว่า